สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้น้าแดนจะพามาชมเหรียญนะครับ ที่เขากล่าวขานกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัว โดยไม่ต้องปลุกเสกนะครับเหรียญนี้ก็คือ เหรียญหนึ่งบาทนะครับด้านหน้านี้จะเป็น พระบรมรูปของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้านะครับ เหรียญนี้ก็คือเหรียญพญาครุฑนะครับพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่คนในสมัยนั้นถือกันว่าเป็นเหรียญที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพราะว่าสมัยสมัยนั้นนะครับน้าแดนก็อายุประมาณ สิบสี่ สิบห้า นะครับก็มีเหรียญนี้ออกมาหมุนเวียนในท้องตลาด คู่กับเหรียญพศสองพัน ห้าร้อยสิบห้า ที่เป็นเหรียญพญาครุฑห้าเหลี่ยม แต่ว่า ผู้คนสมัยนั้นนะครับนิยมพกเหรียญ หนึ่งบาทนะครับติดตัว เวลาเดินทางไปไหนมาไหนก็จะพกติดตัวไปเป็นประจำนะครับ ไม่ว่าจะเข้าป่าขึ้นภูเขา เพราะว่าเชื่อกันว่าเหรียญพญาครุฑนี้นะครับจะป้องกันอันตรายต่างๆได้นะครับ อย่างเช่นจำพวกสัตว์ป่า ผีสางนางไม้อะไรประเภทนี้นะครับเหรียญพญาครุฑก็จะ พกไปแล้วก็จะป้องกันได้นะครับ แม้แต่เวทมนต์คุณไสยต่างๆก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับหากว่าท่านผู้ใดพก เหรียญพญาครุฑหนึ่งบาทไปเพราะว่าเหรียญพญาครุฑหนึ่งบาทนี่นะครับ จะมีลักษณะท่าทาง เหมือนกำลังจะโฉบเหยื่อนะครับเพราะว่าจะกางปีกกางเล็บ ออกเต็มพิกัดนะครับเพื่อที่จะจับเหยื่อหรือว่าขย่ำคู่ต่อสู้อะไรประมาณนั้นนะครับคนโบราณจึงถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ โดยไม่ต้องปลุกเสกเพราะว่าพญาครุฑเป็นสัตว์ที่มีอิทธิฤทธิ์ เหนือสัตว์ทั้งปวงนะครับ คนโบราณคนในสมัยนั้นก็เลย ถือว่าเหรียญหนึ่งบาทนี่นะครับมีความศักดิ์สิทธิ์ กว่าเหรียญครุฑ อื่นนะครับอย่างเช่นเหรียญครุฑห้าเหลี่ยม อย่างนี้นะครับสมัยนั้นก็ยัง ใช้หมุนเวียนในตลาดคู่กันอยู่แต่คนนิยมพก เหรียญบาทมากกว่าเพราะลักษณะท่าทางของพญาครุฑนี้นะครับ ที่จะ จ้องจะจับเหยื่อนี่นะครับ ก็คนสมัยนั้นเชื่อว่าถ้าใครพกติดตัวไปแล้ว จะทำมาค้าขึ้นนะครับจะค้าขายหรือว่าทำสิ่งใดก็จะสำเร็จลุล่วง ไปด้วยดีนะครับสมัยนั้นนะครับน้าแดนก็เลย พยายามจะสะสมนะครับเหรียญพญาครุฑนี้นะครับหนึ่งบาทกับเหรียญห้าบาทเก้าเหลี่ยมในสมัยนั้น แต่ว่าในสถานะในตอนนั้นนะครับน้าแดนก็ไม่มีความสามารถที่จะเก็บ ได้มากนะครับ ก็พยายามเก็บได้สองวันสามวันหรือห้าวันเก็บได้หนึ่งเหรียญอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าในฐานะของเกษตรกรในสมัยนั้น ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ ก็จึงไม่มีความสามารถที่จะเก็บได้มาก ก็ค่อยๆหยอดกระปุกไปทีละเล็กละน้อยนะครับ สะสมไปเรื่อยๆ พออยู่ๆมาวันหนึ่งนะครับ รัฐบาลก็ประกาศว่าใครมีเหรียญ หนึ่งบาทพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดและก็เหรียญ ห้าบาทเก้าเหลี่ยมพศสองพันห้าร้อยสิบห้า ให้รีบเอาไปแลกธนาคาร เพราะว่าทางรัฐบาลจะเก็บคืนคลังนะครับ เนื่องจากว่ามีเหรียญปลอมออกมาระบาดในท้องตลาด ที่รัฐบาลไม่สามารถจะเก็บหรือว่าควบคุมได้หมด ก็จึงต้องเก็บเหรียญพญาครุฑเก้าเหลี่ยมกับเหรียญพญาครุฑกลมหนึ่งบาทนี้นะครับ คืนคลัง พอดีกับน้าแดนเชื่อว่ามีความขลังจริงนะครับน้าแดนก็เลยไม่เอาไปแลกธนาคาร ก็ปล่อยทิ้งอยู่ในกระปุกมาเป็นเวลานานถึง สามสิบปี สามสิบกว่าปีนี่นะครับ ตั้งแต่รัฐบาลประกาศมาน้าแดนก็เลยไม่ได้เอาไปแลกนะครับ ก็เก็บไว้มาจนทุกวันนี้ก็ได้ประมาณอย่างละหนึ่งร้อยเหรียญประมาณนั้นนะครับน้าแดนคร่าวๆประมาณนั้น เหรียญห้าเก้าเหลี่ยมก็ประมาณร้อยเหรียญ แล้วก็เหรียญพญาครุฑหนึ่งบาทนี้นะครับ ก็ประมาณร้อยเหรียญก็เก็บไว้จนทุกวันนี้นะครับ วันนี้ก็เลยเอาออกมารีวิวให้กับท่านผู้ชมได้ดูเหรียญพญาครุฑหนึ่งบาทนี้นะครับ ที่เหรียญนี้เป็นเหรียญที่น้าแดนพกติดตัวนะครับ พกติดตัวเป็นประจำนะครับ เหรียญนี้ เพราะว่าเอาออกมาพกแค่เหรียญเดียวที่เหลือก็เก็บสะสมไว้ให้ลูกให้หลานในวันข้างหน้านะครับ วันนี้ก็เลยเอาออกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมความสวยงามของพญาครุฑนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ